ทำการทดลองครับ เสียบปลั๊ก เปิด เบรกเกอร์นะครับ ไฟติดนะครับ Smoke Detector ตัวที่3นะครับ ตรวจจับควันได้ ตัวที่2ตัวที่1จะทำงานครับ เส้นไฟนำทางจะติดครับ รีเซ็ตครับ เคลียร์ควันครับผม ต่อไปนะครับ Smoke Detector ตัวที่2นะครับ ตรวจจับควันได้นะครับ Smoke Detector ตัวที่1ตัวที่3จะทำงานนะครับ เส้นไฟนำทางจะติดครับ รีเซ็ตครับ เคลียร์ควันครับ ต่อไปครับ Smoke Detector ตัวที่1ครับ ตรวจจับควันได้นะครับ Smoke Detector ตัวที่2ตัวที่3ครับ จะทำงานครับ เส้นไฟนำทางจะติดครับ รีเซ็ตครับ ขณะเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ไฟบ้านจะดับนะครับ เราจะปิด คัทเอาท์นะครับ ปิดคัทเอาท์นะครับ ถอดปลั๊กนะครับ เคลียร์ควันนะครับ เปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะครับ จะเริ่ม ทดสอบ Smoke Detector ตัวที่3นะครับ ตรวจจับควันได้นะครับ Smoke Detector ตัวที่2ตัวที่1ครับ จะทำงานครับ เส้นไฟนำทางจะติดครับ รีเซ็ตครับ เคลียร์ควันครับ Smoke Detector ตัวที่2ครับ ตรวจจับควันได้นะครับ Smoke Detector ตัวที่1ตัวที่3จะทำงานครับ เส้นไฟนำทางจะติดครับ ครับ รีเซ็ตครับ ต่อไปครับ Smoke Detector ตัวที่ 1 ครับ ตรวจจับควันได้ Smoke Detector ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 จะทำงานครับ เส้นไฟนำทางจะติดครับ ครับผม รีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยครับ